สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี หกร้อยหกสิบแปด มีอยู่ สี่ ข้อด้วยกันนะครับ ข้อหนึ่งครับ บำนาญใครได้บ้าง คนที่จะได้บำนาญครับ จะต้องเป็นเจ้าของสถิตินี้ครับ คุณต้องเคยนำส่งเงินส่วนชราภาพในขณะที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือมาตรา สามสิบเก้า หรืออาจจะทั้งมาตรา สามสิบสาม รวมกับมาตรา สามสิบเก้า รวมกันทั้งหมดแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนครับ และต้องมีอายุไม่น้อยกว่า ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ และในขณะที่จะไปใช้สิทธินั้น จะต้องไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ครับ และข้อสุดท้ายครับ คือยังต้องมีชีวิตอยู่ครับ ก็คือ สี่ คุณสมบัติเนี้ยจะขาดข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้ ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งเนี่ย อาจจะยังไม่เกิดสิทธิ์ หรือเกิดสิทธิ์แต่ได้รับจะไม่เป็นบำนาญจะเป็นบำเหน็จนะครับ อย่างเช่นถ้าขาดในเรื่องของอายุ ถึงแม้ว่าคุณจะมีครบทุกข้อครับ คุณไม่ได้เป็นมาตรา สามสิบสาม ไม่ได้เป็นมาตรา สามสิบเก้า แล้ว แล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ ส่งมาแล้วก็ไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน คุณก็ยังไม่เกิดสิทธิ์ เพราะอายุคุณไม่ถึง หรือคุณอายุถึงแต่คุณมาขาดข้อที่ยังเป็นผู้ประกันตนอยู่ คุณยังไม่ยอมออกจากการเป็นผู้ประกันตน คุณก็ยังไม่เกิดสิทธิ์เช่นกันนะครับ คุณจะอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แต่ถ้าคุณยังเป็นผู้ประกันตนอยู่ คุณจะส่งมากี่เดือนก็ตาม คุณจะไม่เกิดสิทธิ์ครับ และถ้าหากว่ามีข้อนี้ มีข้อนี้ มีข้อนี้ แต่ไม่มีข้อนี้ ก็แสดงว่าเงินเนี่ยจะตกเป็นของคนอื่น นั่นคือทายาท ถ้าตกเป็นของทายาทไม่ใช่ตัวคุณรับเอง เงินก็จะไม่เป็นบำนาญครับ จะเป็นบำเหน็จเท่านั้นนะครับ นี่คือใครที่ได้บำนาญ ก็ต้องมีคุณสมบัติทั้งสี่อย่างนี้ครับ จะขาดข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้ มาที่ข้อสองครับ ประกันสังคมส่งเงินมาสองเดือนใช้สิทธิ์ได้ยัง ใช้ได้กรณีเดียวครับ นั่นคือกรณีตาย ถ้าเสียชีวิต ในขณะที่ส่งมาสองเดือน ก็จะได้รับสิทธิ์ในกรณีตาย แต่ถ้าเจ็บป่วย คลอดบุตร ทุพพลภาพ หรือตกงาน ยังใช้ไม่ได้ เพราะแต่ละกรณีมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นกรณีตายเนี่ยเขาบอกว่าส่งมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งเดือนในหกเดือน ดังนั้นส่งมาสองเดือนจึงเกิดสิทธิ์ครับ แต่กรณีอื่นเนี่ยมากกว่าสองเดือนทั้งนั้นครับ อย่างเช่นกรณีเจ็บป่วยเนี่ยคุณต้องส่งมาแล้วไม่น้อยกว่าสามเดือนในสิบห้าเดือน กรณีคลอดบุตรก็ห้าเดือนในสิบห้าเดือน กรณีว่างงานก็หกเดือนในสิบห้าเดือน อย่างนี้เป็นต้นครับ ดังนั้นส่งแค่สองเดือนได้กรณีเดียวนั่นคือกรณีตายครับ ข้อสาม ทำประกันสังคมทั้งสองมาตราพร้อมกันได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ครับ ข้อสี่ครับ ส่งมาตรา สามสิบเก้า เองต้องส่งเดือนละกี่บาท ในภาวะปกติครับก็คือเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทครับนั่นคือร้อยละเก้าของฐาน สี่พันแปดร้อย บาทแต่ก็อาจจะไม่ตัวเลขนี้เสมอไปครับอาจจะมีช่วงลดหย่อนหรืออาจจะมีประกาศออกมาใหม่ทำให้ตัวเลขเปลี่ยนแปลงได้แต่ณปัจจุบันครับในภาวะปกติคือ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทครับ และถ้าขาดส่งตัดสิทธิ์กี่เดือนถ้าถูกตัดสิทธิ์แล้วก็คือตัดเลยครับไม่ได้ตัดชั่วคราวนะครับและคุณก็ไม่สามารถกลับมาเป็นมาตรา สามสิบเก้า ได้อีกนะครับหรือถ้าจะหมายความว่าขาดส่งไปกี่เดือนจึงจะ สิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ก็มีอยู่สองรูปแบบครับนั่นคือขาดแบบต่อเนื่องเลยสามเดือน สามเดือนต่อเนื่องไม่ยอมส่งเลยความเป็นผู้ประกันตนก็จะสิ้นสุดลงครับหรือ นับย้อนถอยลงไปสิบสองเดือนที่ผ่านมาถ้ามีส่งไม่ถึงเก้าเดือนความเป็นผู้ประกันตนก็สิ้นสุดลงเช่นกันครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ